นิทานอีสปเรื่องสองพี่น้อง ชายคนหนึ่งมีลูกสองคน ลูกคนโตนั้นเป็นลูกชายที่น่ารัก น่าชื่นชม มีผิวขาว และผมตรงสีทอง ส่วนลูกคนเล็กนั้นเป็นลูกสาวที่ขี้เหร่ผิวดำคล้ำ และมีผมหยิกหยองยุ่งเหยิง วันหนึ่ง เด็กทั้งสองกำลังเล่นกันอยู่ จนไปเจอกระจกบานหนึ่งในบ้าน และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ทั้งสองได้เห็นภาพตัวเองในกระจก เด็กชายพูดขึ้นว่า ฉันคิดว่าฉันน่ะมีเสน่ห์ มีผิวพรรณที่ดูดีและผ่องใสกว่าเธอนะ เมื่อน้องสาวได้ยินที่พี่ชายพูดเช่นนั้น จึงโมโหและรู้สึกอับอายมาก เด็กหญิงจึงผลักพี่ชายของเธอล้มลง พร้อมกับตะโกนว่า ฉันเกลียดพี่ เมื่อพ่อของพวกเขาได้ยินเสียงลูกๆทะเลาะกัน จึงรีบมาดูและกล่าวกับลูกชายว่า เมื่อลูกมีรูปร่างหน้าตาที่สวยงามแล้ว ลูกก็ควรประพฤติตนให้ดีงาม เหมือนกับใบหน้าของลูกด้วยนะ และเขาก็หันไปพูดกับลูกสาวว่า ลูกมีจิตใจที่ดี มีกิริยามารยาทเรียบร้อย และมีเมตตา ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยรอยยิ้มอยู่เสมอ ลูกก็เป็นคนที่งดงาม เหมือนกับพี่ของลูกนะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความงามที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอก แต่เป็นที่คุณธรรมและจิตใจของเรา